ถือพระคุณพระเจ้าประการที่ หนึ่งจุดสาม คือตระหนักถึงความไม่สมบูรณ์ของเรา นะครับตระหนักว่าเรายังบกพร่องอยู่เราต้องการการช่วยเหลือนะครับ สิ่งที่บอกว่าเราต้องการการช่วยเหลือนั้นก็คือการแสดงออกของเรานะครับพระคัมภีร์ได้ให้ข้อคิดเราหกประการว่านี่คือหกตัววัดว่าถ้าเราต้องการการช่วยเหลือจริงๆต้องมีหกตัวนี้ถูกแสดงออกมานะครับตัวอย่างเช่นการอธิษฐาน ถ้าเราอยากจะรับการช่วยเหลือเราต้องมาอธิษฐานใช่ไหมครับต้องมาวิงวอนมาขอต่อพระเจ้า นะเราต้องมีการอ่านพระคัมภีร์นะครับมีการสามัคคีธรรม ผมเชื่อพระเจ้าเป็นเวลานานก็แทบไม่เคยขาดคริสตจักรขาดแคร์ บางทีท่านอาจจะคิดว่าการมาคริสตจักรมาแคร์ก็ไม่เห็นมีอะไร นะครับมันก็มาแป๊บเดียวแล้วก็ผ่านไป พี่น้องอาจจะลองคิดถึงลูกที่เราเลี้ยงขึ้นมาว่าการกินกล้วยบดการกินข้าววันละคำวันละคำนั้นทำให้เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยโตมาเป็นผู้ใหญ่เหมือนท่านได้จริงไหมครับเพราะการกินอาหารวันละคำวันละจาน แล้วถ้ายิ่งทานอาหารที่มีประโยชน์ก็ยิ่งโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความแข็งแรง นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้ดูดู ข้อข้อความบทความมาหนึ่งที่บอกว่ามีหกประการที่ทำลายสมองของเด็ก วงเล็บก็คือของผู้ใหญ่ด้วย ปรากฏไม่น่าเชื่อว่าการดูโทรทัศน์เป็นการทำลายสมองแบบหนึ่ง ไม่น่าเชื่อเลยเพราะอะไรครับเพราะสมองนั้นจำเป็นต้องรับการให้เจริญเติบโต สมองต้องการเติบโตหลายเรื่องเช่นเติบโตเรื่องการประมวลผลเติบโตเรื่องการรู้จักคิดเติบโตเรื่องการแยกแยะวิเคราะห์แต่ถ้าเราดูโทรทัศน์นานๆปุ๊บเนี่ยการดูโทรทัศน์ทำให้เราไม่วิเคราะห์ทำให้เราไม่ได้ประมวลผลในการคิด ดูมากๆไปสมองส่วนคิดจึงฝ่อลงไป ดังนั้นเขามีการวัดเด็กสองคนที่เติบโตขึ้นเด็กคนหนึ่งเอาดูโทรทัศน์วันละหนึ่งชั่วโมงอีกเด็กคนหนึ่งไม่ดูโทรทัศน์ผ่านไปห้าปีปรากฏว่าเด็กคนที่ไม่ดูโทรทัศน์ วันละหนึ่งชั่วโมงนั้นสามารถจะคิดประมวลผลได้ลึกซึ้งกว่าเด็กที่ดูโทรทัศน์ เพราะนั้นการดูโทรทัศน์จึงทำให้สมองฝ่อไปอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่ในการที่เราห่างไกลพระเจ้าบางครั้งชีวิตเราก็ฝ่อไปเหมือนกันการเข้าหาพระเจ้าจึงให้เราเติบโตขึ้นนั้นคนที่ดูโทรทัศน์มากปุ๊บจึงอ่านหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่อง พี่น้องสังเกตได้ไหมครับว่าเมื่อท่านดูโทรทัศน์มากๆเนี่ยถ้าจะอ่านหนังสือไม่ค่อยเป็น เพราะว่าสมองมันฝ่อไปแล้ว <laughs> สมองส่วนประมวลผลมันฝ่อไปเราเลยอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องไงครับเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกในการอ่านหลายคนก็งงเอ๊ะทำไมเราไม่ชอบอ่านหนังสือทำไมเราอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องทำไมเราไม่ชอบอ่านพระคัมภีร์เพราะท่านเป็นไปได้ท่านดูโทรทัศน์เยอะไปสมองในส่วนของการพัฒนาเรื่องการอ่านจึง ไม่ถูกพัฒนาขึ้น ดังนั้นเราจึงมีปัญหาเรื่องการอ่านพระคัมภีร์ไม่รู้เรื่องพี่น้องใครเป็นไหมครับ อ่านไม่ได้ยาวอ่านไม่ได้จบอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าไม่ได้พัฒนาส่วนนี้ดังนั้นถ้าเราต้องการการช่วยเหลือแล้วเราตระหนักว่าเราไม่สมบูรณ์เราต้องกลับมาฝึกอ่านพระคัมภีร์ไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องอ่านวันละเป็นร้อยหน้าอ่านวันละห้าสิบหน้าก็ได้ อ่านไม่ถึงอ่านวันละห้าหน้าก็ได้ อ่านไม่ถึงอ่านวันละห้าบรรทัดก็ยังดี แล้วค่อยๆให้มันหายฝ่อขึ้นโอเคไหมครับ ให้มันพัฒนาขึ้นเอาละอ่านห้าบรรทัดเต็มที่แล้วเต็มแม็กแล้ว นะครับสมองส่วนพัฒนาก็ขึ้นมาหนึ่งเส้นโอเค อีกวันหนึ่งอ่านได้หกบรรทัด วันหนึ่งท่านก็จะอ่านได้ หกหน้าใช่ไหมครับ พอพัฒนาเร็วขึ้น ท่านก็อ่านได้ห้าสิบหน้า อ่านได้คราวนี้สบายมากเลยเพราะท่านถูกพัฒนาการมาแล้ว เพราะนั้นเราต้องกลับมาสู่การอ่านพระคัมภีร์ถ้าเราคิดว่าเราต้องการการช่วยเหลือเห็นไหมครับคริสตจักรเราจึงมีโครงการอ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มภายในหนึ่งปีนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้โหใช้เวลานานมากเลย นะไม่เป็นไรเอาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ จบเล่มภายในหนึ่งปีพี่น้องมีใครติดตามโครงการนี้อยู่ไหมครับที่กำลังอยู่ในโครงการนี้อยู่ไหมครับเอาละไม่อยากถามว่ามีใครอ่านตามตารางที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นอันรู้กันกันละกันนะครับนั่นคือการถวายทรัพย์การรับใช้การเชื่อฟัง ตรงข้ามกับความหยิ่งความหยิ่งก็คือการไม่ต้องการให้ใครช่วยเหลือนะครับรู้หรือบางครั้งรู้สึกอีกด้านหนึ่งว่าฉันไม่มีค่านั่นเอง นะนั่นคือสามประการ เรานั้นยังไม่มีความพร้อมเรายังไม่มีความสมบูรณ์เหมือนที่เคยแบ่งปันว่าถ้าเป็นไปได้เราน่าจะหาป้ายนะครับผมน่าจะหาป้ายมาห้อยคอว่าขออภัยในความไม่สะดวก เพราะว่าโครงการกำลังก่อสร้างโครงการยังสร้างไม่เสร็จ พี่น้องบอกกันนะครับขออภัยในความไม่สะดวก เพราะเรายังสร้างไม่เสร็จนะครับเรากำลังสร้างอยู่ พี่น้องแม้เราสร้างไม่เสร็จแต่เราจะไม่หยุดสร้างเห็นไหมครับ พระเจ้าปรารถนาจะสร้างชีวิตของเราเมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปมนุษย์ออกจากเส้นทางพระเจ้า เหมือนโครงการที่กำลังสร้างยังไม่เสร็จแล้วก็ สต็อปนะครับหยุดไม่ให้ไม่ให้เจ้าของโครงการนั้นสร้างต่อ ก็เป็นตึกที่คาราคาซังอยู่ นั่นก็คือสภาวะความบาปที่ออกจากแผนการพระเจ้าเราก็เป็นเหมือนตึกที่สร้างไม่เสร็จ นั้นเมื่อเรากลับใจมาหาพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ที่ต้องการกลับมาสร้างเราเหมือนเดิมให้อยู่ในแผนการที่พระองค์ทรงตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับนั่นคือในโรมบทที่เจ็ดข้อที่สิบเก้าบอกด้วยการดีนั้นข้าพเจ้าปรารถนาจะทำข้าพเจ้าก็ไม่ได้กระทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำข้าพเจ้ายังกระทำอยู่ อาจารย์เปาโลแม้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกในฐานะการเป็นคริสเตียนที่เป็นมนุษย์ ก็ยังเจอปัญหาความไม่สมบูรณ์ของตนเอง เพราะนั้นถ้าเราเจอบ้างก็โอเคใช่ไหมครับ เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรายังทำสิ่งที่เราไม่ควรทำอยู่ ทำไมเรายังไม่ยอมทำสิ่งที่เรา น่าจะทำอยู่ นี่เป็นความบาปที่เกิดขึ้นนะครับแต่นั้นต้องตระหนักว่าเรายังทำไม่เสร็จนั่นเอง การตระหนักว่าถึงความไม่สมบูรณ์ของเราเป็นการตระหนักว่าเรายังต้องมีอีกเยอะที่ต้องกระทำ เรายังไม่รู้สึกว่าเราสำเร็จแล้วนะเหมือนฟิลิปปีบอกว่าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้วดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือ ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียแล้วโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า คนที่ตระหนักว่าตัวเองไม่สมบูรณ์จะมีความคิดแบบนี้นะครับจะไม่ได้เพ้อฝันอยู่กับความสำเร็จในอดีต เพราะนั้นเราจะไม่มัวพูดเรื่องอดีตใช่ไหมครับ คนประเภทไหนครับเริ่มพูดเรื่องอดีต นะพี่น้องสามารถจะเช็คได้ว่าถ้าเขาเริ่มพูดเรื่องเมื่อวานนี้นะ นะอายุมายี่สิบ เดือนที่แล้วนะ อายุสักสามสิบละ ปีที่แล้วนะ สามสิบสอง ตอนสาวๆนะ อันนี้สี่สิบห้าสิบอัพสมัยก่อนนะสมัยก่อนนู้นนะ แล้วเราจะไม่ใช้ศัพท์พวกนี้ไหมครับ ศัพท์บางศัพท์นั้นก็บอกว่าละการใช้คำพูดเป็นตัวกำหนด กำหนดอนาคตของท่าน คือบางครั้งผมเห็นในพระคัมภีร์นะเออมานี่มีวิธีการมาล่อหลอกมนุษย์ได้เยอะมากเลยบางครั้งเราเสียเวลาทั้งวันไปกับการพูดเรื่องในอดีต อดีตไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับพี่น้อง อดีตที่สำเร็จก็คงช่วย ให้กำลังใจบ้างนิดหน่อย อดีตที่ล้มเหลวยิ่งแย่เลยนะครับ สิ่งที่เราคิดอดีตที่ล้มเหลวคือไม่ควรจะพูดเราคิดนิดเดียวพอแล้วว่า เราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกถ้ามันล้มเหลวมา แต่เราจะไม่ให้อดีตมา มาจัดการกับเราในปัจจุบันใช่ไหมครับ ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับได้บอกว่าให้เอาเหล็กกำแพงหนาประมาณหกเมตรมากั้นระหว่างเรากับอดีตเอาไว้ เพราะในโลกนี้ไม่มีใครที่ไปแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อห้านาทีที่แล้วได้ แล้วท่านเป็นใครที่จะไปแก้ไขได้ พระพระเจ้าจึงสอนผ่านพระคัมภีร์ว่าให้เราลืมอดีต แล้วก็มุ่งสู่ปัจจุบันให้ได้เต็มที่ เราจะไม่อยู่ ในอดีตใช่ไหมครับเราจะไม่เป็นคนของอดีต เราจะเป็นของของปัจจุบันแล้วก็ต่อสู้ถึงอนาคตนั่นเองนะครับตระหนักถึงความไม่สมบูรณ์แบบของเราประการที่ ข้อหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อแปดถึงข้อเก้าก็ได้บอกว่า เมื่อเราตระหนักว่าเราไม่สมบูรณ์แบบเราจึงเข้ามาสารภาพบาปบอกถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาปเราก็ลวงตนเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลยถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากอาธรรมทั้งสิ้น นะเมื่อเราผิดพลาดไปเราเข้ามาสารภาพบาปกับพระองค์นะครับนั่นคือประการที่ประการที่สองมาดูตัวอย่างบุคคลในพระคัมภีร์ที่มีความถ่อมใจอยู่สี่คนด้วยกันนะครับอยู่สี่ท่านด้วยกันคนแรกก็คือองค์พระเยซูคริสต์ นะครับพระองค์ทรงมีพระทัยอ่อนสุภาพ ในมัทธิวบอกว่าจงเอาแอกของเราแบกไว้และเรียนจากเรา เรียนเรื่องอะไรครับเรียนเรื่องว่าเพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พัก นะฮะพระเยซูนั้นเป็นตัวอย่างความอ่อนสุภาพ สมัยก่อนคนทั้งโลกก็รอคอยว่าพระเยซูจะเสด็จมาเพื่อปลดปล่อยอิสราเอลให้พ้นจากการเป็นทาส ภาพของคนสมัยก่อนก็มองว่าพระเยซูน่าจะเป็นเหมือนจักรพรรดิมีอำนาจทางการทหารแล้วก็การเมือง แต่ปรากฏว่าภายหลังนั้นไม่กี่ปี พระเยซูก็ได้เดินทางมา ถึงในโลกนี้ นะครับวันที่พระองค์เสด็จเข้ามาในเมืองนั้นพระองค์ขี่อะไรครับพี่น้อง ขี่ลา <laughs> ยังขำเลยนะครับคือขี่ลาเนี่ยคือเขาไม่ขี่กันนะครับตอนลาเนี่ยเขาเอาไว้บรรทุกพาหนะ พระองค์น่าจะขี่ม้าหรือไม่ก็ถ้าอยู่ในยุคของอโยธยาก็น่าจะขี่ช้างไปอย่างน้อย อันนี้พระองค์ทรงเป็นภาษาไทยก็พระองค์ทรงขี่ควายเข้ามานะครับในเมืองนะครับพี่น้องจะหวังอะไรได้กับคนที่ขี่ควายเข้ามามันก็คือคนเลี้ยงควายจะมาช่วยเราได้ไหม แต่พระเยซูนั้นพระองค์ทรงถ่อมพระทัย